สนับสนุนโดยเรือสำราญแกรนด์เพิร์ล
เอาล่ะกลับมาอยู่กันต่อกับ Daradaily News นะคะวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าดิฉันเคยฟังเพลงเร็วของเขา แล้วก็มีคำถามบางอย่างจะต้องมาถามกันว่าทำไมต้องใช้ชื่อวงนี้เนี่ยกับ POP Overdose ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลาย ๆ คนเห็นหน้าปุ๊บทางบ้านบอกเคยฟังเพลงนะพี่ไก่
อืม คือประเด็นเนี่ย
ไม่ป๊อปนะไง
อย่าไปหลงกับชื่อของวงเขานะว่า POP Overdose นะคะ
อ๋อนะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนว่าใครเป็นใครกันบ้าง
น้ำตัวอ่าน
อ่าผมแต๊กครับนักร้องนำครับ
คุณแต็กนักร้องนำค่
ค่ะคุณแตก
ครับผมโตครับกีตาร์ครับ
ะ คุณโต
พี่โต
ครับผมคอนครับตีกลองครับผม
คุณคอน
อืมพอดีเนี่ยเหมือนค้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 อนตีอา
คอน
แต่นี่
ได้
คอนครับ
คอน
ได
คอนไม่ใช่
้นะ
หนุ่มหนุ่มเมืองคอน
คอนครับ
ป๊อปคอร์นป๊อป
อ่า
เออหนุ่มเมืองคอน
คอร์น
นคร
อะไรอย่างงี้ถามก่อนเลยชื่อวงค่ะ
นะ อ้าว
POP Overdose ทำให้กุ๊กไก่แอบหลงไปแล้วก็พร่ำบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกับ POP Overdose ความป๊อปแบบสุดๆ
ป๊อปแบบสุด
มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ไม่คือคำว่า POP Overdose เนี่ยครับคือคือก่อนอื่นเลยคือพวกเราเนี่ยชอบฟังเพลงป๊อป
ๆอืม
อืม
ครับคือทุกคนฟังเพลงป๊อปหมดชอบเพลงเพราะๆฟังเพราะๆสบายๆ
ค่ะ
ครับพอฟังมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความ overdose คือฟังเยอะแล้ว
เยอะไป
ค่ะ
ฟังเยอะแล้วเราก็ทำมั่งดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ว่าก็คือต้องถามคอนเซปต์ของวงก็คือก็คือป๊อปปะป๊อปไหมคะมีกลิ่นของป๊อปหรือว่า
คือที่
เกินกว่านี้เพราะอาแนมเคยฟังเพลงเร็ว
อ๋อ
อิเล็กทรอนิกส์เลยแบบจัดๆเลยก็เลยแบบเอ๊ะแล้วมันจะมีความเป็นป๊อปยังไงบ้าง
อ๋อ
ให้พี่โตช่วยบอกหน่อย
อ่ะ
คือป๊อปของเราเนี่ยคือหมายความว่าเมโลดี้จะต้องมีความเป็นป๊อปคือฟังง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็มีเนื้อหาที่แบบว่าเออทุกคนสัมผัสได้ถึงแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทีนี้เนี่ยดนตรีเนี่ยเราไม่ได้จำกัดนี่ครับเราก็เลยใช้คำว่า
อืม
overdose เพราะฉะนั้นดนตรีเนี่ยในเพลงเร็วเนี่ยอ่าอย่างเพลงซิงเกิลแรก Facebook เนี่ยก็จะเป็นขอบของคำว่าร็อกสุดๆแต่เมโลดี้เนี่ยคุณสามารถเอามาหยิบเป็นเล่นกีตาร์โปร่งสบายๆได้
อืม พลิกแพลงได้เนาะ
อืม
อะไรอย่างนี้ครับผมเราก็เลยใช้ว่า POP Overdose
อ่ะ
นะ
นี่ที่มาที่ไป
บอกว่าวงนี้เป็นศิลปินหน้าใหม่
ค่ะ
ของค่าย Masscotte นั่นเองนะแต่หลายคนอาจจะเคยฟังเพลงเคยเข้าไปดูเว็บไซต์กันบ้างแล้วเปิดตัวด้วยเพลง
ใช่
Facebook ถูก
ใช่
ครับ
ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ถามแต่ละคนที่มาที่ไปมารวมตัวกันยังไง
มารวมวงกันได้ยังไง
ก็ เริ่มจากผมก่อน
ค่ะ
คือหลังจากจบวงเก่าไปเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบว่าคือเราก็อยู่ในวงการเพลงมานานนะครับก็อยาก present ความเป็นตัวเองที่สุดก็เลยแบบว่าเออตอนที่อยู่วงเก่าเนี่ยมันหมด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 ไฟละมันมันไม่มีแรงกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมารวมเพื่อนๆดีกว่าที่มีแบบว่าเหมือนมีไอเดียเดียวกันมีเคมีตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวน
รู้จักกันอยู่แล้วป่ะคะพี่พี่
ใช่อยู่แถวบ้านกันหมดครับ
เรียนด้วยกันครับ
อ๋
ใช่
อ๋อ เรียนมาด้วยกัน
อ
สถาบันเดียวกันเลย
สถาบันเดียวกัน
อะไร
อืม
อ๋อเหรอก็คือ
อย่างนี้
อุ้ยงี้ต้องรู้จักกันไม่ต่ำกว่าสิบปี
ก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ก็คือเนี่ยก็รู้จักคนนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยโอเค
ค่ะหนุ่มเมืองคอน
อ่าใช่ครับหนุ่มเมืองคอน
ใช่ก็เลยรวมตัวกับปุ๊บได้คนนี้มาก่อนเสร็จคนนี้ก็มารู้จักกับคนนี้แสงกลางคืน
อ่า
ครับ
ใช่
อืม
อะไรอย่างงี้ก็เลยชวนชวนกันมาเป็นแบบว่าแถวแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยาก
ลองมาเล่นกัน
ค่ะ
ชวนไกลๆตัว
ดู จริงๆจะมีสมาชิกอีกหนึ่งคนด้วย
ใช่ครับแต่วันนี้เขาไปอียิปต์ครับ
ครับ
อ้าวไปทำอะไรทำอะไรคะ
ไปตามหาฟาโรห์ครับ
โอ้ตาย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 ไปไปภารกิจของตัวเอง
เชื่อ เชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าไปอียิปต์นี่น้องเชื่อนะ
เออ เชื่อเหมือนกัน
มันอยู่ข้างในหัวว่าไปอียิปต์
เขาไปส่งถึงอียิปต์เลย
โอ้นี่เชื่อ
อืม
ได้ได้ได้เพลงกลับมาด้วยใช่
เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไหมเพลงอะไรครับ
เฮโกเรงเก
<laughs> นั่นมันอินเดีย
ตลกนะเราเนี่ย
สมาชิกมีทั้งหมด
อ่า
ตลกนะ
สี่คนสำหรับ
สี่
ครับ
Pop Overdose
อ่า
ตอนนี้เนี่ยสำหรับการทำงานคือโอเค เราเห็นหน้าค่าตาว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอมาเข้าบทบาทการทำงาน มันต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน
อืม
มีการแบ่งหน้าที่ยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำงานเพลง
ครับ
ก็
ครับสำหรับหน้าที่นี่พี่โตก็จะจะทำส่วนใหญ่ครับแล้วทีนี้ก็มันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นสต็อกมาเป็นแบบว่าเป็นของหยาบๆมา
อืม
แล้วก็มานั่งคุยกันว่า
ค่ะ
อันนี้เหมาะกับผมไหมอันนี้เล่นได้ไหมยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราจะคุยกันมากกว่าคือจะผลิตวัตถุดิบออกมาก่อนเป็นแบบว่าคร่าวๆก่อนแล้วก็มาช่วยกันทำ
อืม อืม นี่เรากำลังพูดแป้งถึงแป้งสาลี
เออเหมือนแบบเออเรา
ไม่ใช่ครับ
มันสำปะหลังเลยหรือเปล่า
กำลังนึกถึงขนม
เออแบบมีของวัตถุดิบหยาบๆมาก่อน
เออ
ขั้นตอนเหมือนกันครับผลิต
อ่า อ่า
อ่า
ขั้นตอนเหมือน
ยกตัวอย่าง
แป้ง
ขั้นตอน
กัน
ง่ายๆ
ใช่
เหมือนกันผลิตแป้งสาลีนั่นแหละครับ
ให้เข้าใจง่ายๆ
อ๋อ
เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นดนตรี
เป็นคนเชื่อง่ายเริ่มไปแล้วเนี่ยเริ่มไปแล้ว
ค่ะแต่นี้มันเป็นดนตรี
อ่า
อ่าก็คือหลักๆพี่โตจะเป็นคนแต่ง
อ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
เพลงก็คือทำเองแต่งเองกันทั้งวงอยู่แล้ว
อ่าโดย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
หลักๆก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ซึ่งเป็นคนสิงคโปร์ชื่อไบรอันโค
อืม
ครับ
ลาโคเขาก็จะคอยแต่งเมโลดี้มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องเมโลดี้
แล้วก็ เมโลดี้เราก็จะแบบว่าเออรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไบรอันนี่มันก็แบบแต่ว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ไงครับ
มันจะดู
ค่ะ
เรา
อินเตอร์ไปกว่าไม้กับเรามันต้องมีมาปรับไหม
ก็เลยแบบว่าไม่สามารถมาร่วมในวงได้แต่ว่าโอเคเป็นทีมเบื้องหลัง
อืม ก็มาช่วย support ดูแลในเรื่องของงาน
ทำ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
คุณคอนล่ะคะคุณ
ครับ
คุณกรณ์
ก็ผมก็ช่วยทำดนตรีกับโตครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งให้พี่คอนเขา
ก็ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าสัดส่วนดนตรีเนี่ยกลองจะต้องเป็นยังไงแล้วเบสจะต้องเดินยังไงอะไรเงี้ยพี่คอนก็จะดูแลเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อนความสนิทสนมต้องมีพอสมควรพอรวมตัวกันแล้วต้องทำงานแบบจริงจังความยากง่ายมันยังไงคะกับการที่เราเคยแบบทำงานด้วยกันข้างนอกแต่นี่ต้องจริงจัง มีปัญหามีอะไรต้องแบบแก้เยอะไหมคะ
ความยากไม่ยากเลยครับเพราะว่าพอเวลาเราทำอะไรที่ตามใจเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเราเราอยากทำอะไรก็ได้ทีเนี้ยมันเหมือนว่าตอนเนี้ยเรามีเพลงของเราเนี่ยเยอะมากเป็นสองอัลบั้มแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็แค่เดินมาหาที่ขายของ
อืม
ว่าเขาชอบเราไหมเผอิญว่า Masscotte เขาโอเคเขาให้อิสระเราเต็มที่เราก็เลยโอเคกับ Masscotte เลย
อืมแล้วก็
อืม
ทีนี้เราก็
เกิดมาเป็นวง POP Overdose
ใช่
เรียกได้ว่ามี
ใช่ครับ
นั่นเอง
ของแบบจัดเต็มอยู่แล้ว แค่หาพื้นที่ในการปล่อยออกมาเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับซิงเกิลค่ะ อย่างเมื่อกี้นี้ที่เราพูดกันไว้กับเพลง Facebook ว่าเป็นแนวไหนยังไงมีเนื้อหาอะไรแล้วก็รวมถึงเพลงอื่นๆนะคะของ POP Overdose ในช่วงหน้าค่ะ